ได้ทำแล้วทำยัง เออนั่นแหละคีนอกอยู่ตรงนั้นนะนุ้ย <laughs> ฮะ ฮะ อ่ะนุ้ย คีนอกคีนอกร้อยไหม อ้าวครับวันนี้เรามาเที่ยวที่ สวนเสือศรีราชาครับเขาเปลี่ยนชื่อเป็นศิริ พาร์คใช่ไหมน่าจะใช่ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาซื้อบัตรกันก่อนนะครับ ทำอะไรหน่อย อ้าวคุณสวัสดีครับก่อน เคสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ อ้าวครับเดี๋ยวเรามาซื้อบัตรก่อนอุ้ยยังไง เดี๋ยวเราไปแลกข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ตุ้งอะไรไปเย็นนี้เข้มตุ้งอะไร อ๋อหนังเราก็เป็นเหรอเอาไปไปไป
แม่แล้วหนูขอให้อาหาร
ก็นี่ไงเดี๋ยวเดินไปให้ไง ฮะ หลังจากเราซื้อบัตรเสร็จเราก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกอล์ฟครับนี่ ทีนี้ถ้าหนังแรงเดียวไม่ได้แล่โชว์ก็ผู้ใหญ่คนละ150ครับเด็กฟรีครับถ้าตุ้งไม่เกิน140แต่ถ้าเล่โชว์ก็เขาก็มีเล่ตามราคาครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกอล์ฟก่อนนะครับ
อะไรอ่ะ
ไปขึ้นรถกอล์ฟไปขึ้นรถกอล์ฟ นี่รถกอล์ฟครับเดี๋ยวเรารอรถกอล์ฟออกนะครับ เฮ้ยดูเลยดูดิ โอ้ดูนุ่ยเลยนะนี่เดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟกันเคฟ
เข้าไปหาตรงนั้นหนู
อะไรอ่ะ อุ้ยฉายเปล่าดูดิแต่มันน่ากลัวจังอะ
มันเป็นข้าวปลอม
ฮะ
มันเป็นข้าวปลอม
อ้าวนี่เราได้หนังด้านหน้าเลยครับเอาไปฉายเหรอเราหนังอ๋อไก่ก็ถอยมาพอดูว่าหนังด้านหน้าหุย
หนัง
นี่มันมีรถกงเสื้อด้วยนุ้ย
อ๋อพอก็ไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนู้น
เออก็มีรถกงเสื้อด้วย
ถ้าน่าจะออกทางนู้นก็ได้
อ้าวนี่คลิปอาจจะย้อนหลังหน่อยนะครับพอเราหนังหันหลังครับ
มีพอบ้านน่าอยาก
เฮ้ย อ้าวไม่พอไปแล้ววะ เออนุ้ยชิงเล่นบกพอดิ ต้องให้พอเล่นดินุ้ย
นี่เขาทำอยู่
นี่เราซื้อมาหนังชมอากาศสดชื่น นี่หนังไทยร่างครับ
เดี๋ยวมีลิงอ่ะไม่เอาไม่เอาอ่ะ น้องเรา
เป็นอะไรน้องเป็นอะไร
คุณปลาเสื้อตรงนั้นเปล่าที่เขาจะเอาทางออกตรงนั้น
เออใช่
ยังไว้ ยังไว้ยังไว้ ยังมีลิงอยู่ตรงนั้น อ้าว
ด้านหน้าไม่เจออะไรครับยังครับไปกันเรื่อยๆก่อนครับยังไม่พบอะไร อุ้ยน้ำตก ที่บอกไอ้เคเนี่ยเลยเนี่ย อุ้ยนี่ไง
แม่ไม่มี
เฮ้ยมีมนุษย์จระเข้เลย จับนะคุณ
ไม่ช่วยด้วย
นี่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  นี่ นี่แหละคุณซัดห้าอยากแค่ยัง เอามีเหรอ
โอ้โอ้
นี่ไงผมเลยซื้อเลย
พี่ไป
นี่ ตอนนี้เรามาถึงจุดแรกแล้วเขาให้เราลงครับ นี่เห็นไหมโหมีของค่ายเลยคุณ
เนี่ยวะไม่ได้นั่งเลย
นี่ไงนี่ไงเนี่ยหนุ่ยเสื้ออยู่ในกรงนี่นั่ง
น้องอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันกัดเอา น้องอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันกัดเอานะ
น้องข้ามน้องข้ามเดี๋ยวนี้เป็นโรคปอดแห้งแล้วน้องข้าม เออน้องข้ามเป็นโรคปอดแห้งแล้วคุณยังไง
ใช่ไหมวะ
อม อม อ๋อนี่ไงเขาให้ยิงอ่ะห้านะไงยิงให้ตรงแล้วก็นี่ไง
ไม่รู้
นี่ไงพอยิงปุ๊บค่าห้านก็ล้นไงนี่ที่ยิงห้านเสื้
ไม่บอกคนนั้นเรื่องอะไรวะอันนี้คืออะไร
อลองไง
อ่ะ แม่นี่คืออะไรอ่ะ คุณไปไหน
เอาเดี๋ยวพอมันวิ่งไปมีรัวได้ของง่อมมือเรียบร้อยแล้วนะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะด้านในเหมือนมีกระต่ายปะไม่รู้นะไม่ลองเข้าไปดูด้านในที่เหมือนมีกระต่ายปะ เหมือนมีกระต่าย
มาไปพอน้ำเองมา
น้องเดินไหมล่ะ
โอ้ยหยุดร้องในแล้วเสียงดังหนวกหูเว้ย มันคือมันมีกระต่ายเลยว่ะ
นี่ไง ในนี้เปล่าที่มันมีเสื้องัดข้อด้วย
แต่ไม่ดี
นี่มีแพะด้วยนี่ นี่เสื้อตัวเล็กอยู่ในนู้น <laughs>
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
นี่ครับกระต่ายนี่ เนี่ยเห็นยังเนี่ย ของจริงมาหน่อยเหมือนจริงเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยของจริงอ่ะคุณ
ลูกมันเนี่ย
เออ
เราจะดูไป
อืม
เสื้อของจริงแล้วนั่นน่ะ
ใจเย็นๆอย่าสติแตก
แม่
นี่ไงเสื้ออยู่ในนั้นด้วย
ไปดูนู้นไปดูนู้นไปดูกระต่ายตรงนู้น
ไปไปเดี๋ยวเดินอ้อมไป
แม่ลูกมัน
เออเพราะนั้นข้างบนมีทางให้เดินเหรอไปไหนหนู
แม่ลูกมัน
คือเราไม่รู้เลยว่าเราไปไหนได้มั่งเนี่ยตอนเนี้ยฮะ ฮะหนุ่ย เฮ้ยนั่นน่ะเสื้อมองหน้าคุณเหรอนู้นอยู่ในนู้นน่ะ คุณ นี่ไงนี่ไงมันออกมาเต็มเลยนี่แพะนี่ โอ้ กินแรงอยู่นะ โนโนมีเอเคนี่ไงที่เราเดินผ่านมา
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ไง เออ
เค
อันนี้คือเราเดินเล่นได้ไปเรื่อยๆเหรอ
เดิน
เฮ้ย ไอ้คุณเขา เฮ้ยฟันทำฟันเหมือนไอ้ฟันไหมทำฟันไหมดิ ทำฟันเยอะเหมือนเลยอ่ะ เฮ้ยนั่นน่ะไอ้เคมันตัวจริงเลยอ่ะ คุณไปเอามือคุณเดี๋ยวคุณมาโชว์แสดงโชว์ช้างไอ้เคดีว่านี่มา เฮ้ยมีช้างแม่มอดด้วยครับแก้ม เฮ้ยมันจริงเลยดูดิ เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอา ไม่เอา
เป็นของปลอม
นู่นช้างแม่มอดเหรอ นู่นปลาช่อนอเมซอนยักษ์นู่นปลาช่อนยักษ์
นี่ถ้าสมมติว่าเราซื้อบัตรมาแล้วเราดูได้แค่นี้เนี่ยก็คือไม่คุ้มกับบัตรเลย
นั่นน่ะ เออเนี่ยช้างแม่มอดโอ้เขามีสีแสดงนี่ไงสีแสดงไอ้เค นี่ไงสีแสดงจระเข้ครับเฮ้ยหนุ่ยต้องหัวเอาหัวข้าวตัวนู้นเหมือนจริงวะ ฮะ อ๋อเหรออ๋อเขาปิด ยังเปิดไม่ครบเหรอ หนุ่ยเมาหัวข้าวตัวนี้ เดี๋ยวพอท้ายรู้ไป เอามา เดี๋ยวเรามาแลกไปคุ้นเขาเอา มือข้าวปากไอ้เคกันนะครับมาครับ เอานะครับ เฮ้ย เอามือเข้าปากไอ้เคก่อน
เข้าเอาหัวเข้า
เอาจุ๊บปากไอ้เคเอา จุ๊บปากไอ้เคก่อนจุ๊บปากไอ้เค
โอเค
เออ
จุ๊บจุ๊บ
เฮม ข้ามนี่กันเลือกเกินนะหนุ่ยนี่เห็นยังทำแล้ว ได้ทำแล้วทำยังเออนั่นแหละขี้นอกอยู่ตรงนั้นนะหนุ่ย ฮะ ฮะ หนุ่ย ขี้นอกร้อยไหม มาดูข้างบนดิ